เหี้ย
สวัสดีสวีเดนครับ คนไทยทั้งประเทศฮะ ก็วันนี้ฮะ อยู่กันที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ คือว่าวันนี้เนี่ย เราไปเขาเรียกว่าอะไร ไปแก้บนปะ
ใช่แล้ว
เออ วันนี้มาแก้บนนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่า ไปโดนไปบนอีท่าไหนไม่รู้ มันเสือกติดเว้ย ติดปุ๊บเนี่ยน้องผมเนี่ยทีเนี้ย เราต้องวิ่ง สี่สิบ รอบ ชิบหาย สี่สิบ รอบนะครับคุณผู้ชม เราไปแก้บนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่งเช็คบิลนะครับคุณผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช็คบิลนะครับ อ่ะ โอเค ไป โอ้โห เดี๋ยวเราไปกันที่สนามวิ่งเลย แล้วตอนนี้บ่ายโมงด้วย กลางวันแสกๆ ไป ไปเจอกันเลยฮะ นี่ก็คนโล่งนะฮะ ดูสิ คนโล่งมากเลย ไม่มีคนนะ ช่วงนี้มันเป็นมหาลัยเขาปิดเทอมกันนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกนะ แค่แค่อยากจะแบบไม่ให้น้องผมแบบเดินอยู่คนเดียว เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมน้องผมปะ ดูดิ ดูดิ เหี้ยเดินคนเดียว ชิบหาย สุด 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 บอกเลยแดดวันนี้แม่งสุดๆมาก สามสิบกว่าองศา นะ โอ้โห สุดยอดไปเลย มึงเลือกที่ติดได้ดีมาก แล้วเลือกกลางเมืองซะด้วย โอ้โห กูท้อเลยเนี่ยนะ โอ้โห ตายห่าแล้ว นะ ไป เดี๋ยวกลับมารอบที่สองเจอกันฮะ นี่นะฮะ รอบสองนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ สามสิบกว่าองศา สามสิบห้ามั้ง ฝนด้วย มีแต่เมฆเนี่ย ตั้งเขามาครึ้มๆเนี่ย โอ้โห ใคร ใครไปบนไปขออะไรไว้เนี่ยนะ ผมบอกเลยนะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะครับ การวิ่ง สี่สิบ รอบเนี่ย รอบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม มันเยอะมากนะฮะ มันเยอะมากจริงๆ รอบสองฮะ ไปต่อครับ ไป เดี๋ยวรอบสามมาเจอกันฮะ ย้อนแสงหนึ่งนะฮะ รอบที่สามครับ เหงื่อเต็มตัวแล้วฮะ ตอนนี้ สุดๆ โอ้โห แล้วตอนนี้แม่งแดดแม่ง สามสิบห้า ครับ เนี่ย นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ โอ้โห เอาแค่เนี้ย เดินปกติเนี่ย ให้มันครบ สี่สิบ รอบเนี่ย เราจะเดินไหวหรือเปล่า กลางแดดนะฮะ เนี่ย ด้วยสภาพร่างกายผมนี่รอบที่สามนะ ผมว่าไม่มีปัญหาหรอก ผมไหวอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ้ที่มันไม่ไหวคือมันแดด แดดเนี่ยฮะ โอ้โห เย็ดเข้จะสี่สิบ สุดสุด สุดสุดๆครับ แดดดิ โอ้โห จะทำให้ดูแล้วนะฮะว่า สี่สิบ รอบมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้แม่ง โห โหดร้ายมากนะฮะ หรือว่าน้องทำเราก็ทำเป็นเพื่อนน้องแล้วกัน อืม น้องก็มันก็อุตส่าห์สอบติดแล้วเนาะ เออ แล้วเราเนี่ยทำให้น้องมั่งแบบเป็นเพื่อนมันนะ โอเค รอบสี่เรามาเจอกันฮะ อ่ะ รอบที่ห้าครับ เข้าสู่รอบที่ห้าแล้วนะฮะ รอบที่ห้านะ กลับเข้าสู่จุดเดิมนะครับ รอบที่ห้า เหงื่อ เหงื่อมาแล้ว เหงื่อเต็มตัวแล้วตอนนี้นะครับ เริ่มร้อนแล้ว ร้อนมากแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังรู้ไม่รู้สึกว่าแบบมันร้อนขนาดนั้น แต่ตอนนี้ห้ารอบผ่านไป เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเริ่มเขาเรียกว่า มันมันมันยากแล้วครับที่จะวิ่งนะฮะมันต้องเดินครับเดินยังไงก็ได้ไปให้ครบสี่สิบรอบนะฮะ เพราะว่าผมเชื่อว่า ต่อให้ใครที่ร่างกายแข็งแรงนะแล้ววิ่งเงี้ยสี่สิบรอบนะ ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ไม่ไหวหรอก heat stroke ดูแดดประเทศไทยด้วยนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอบที่หกครับ รอบที่หกเดี๋ยวเรามาเจอกันฮะ เข้าสู่รอบที่หกครับเป็นไงไหวปะ
กูรอบแปดละ
หรอ เออรอบที่หกแล้ว ร้อนนะฮะ ร้อนมาก ร้อนจริงๆ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้รอบที่สามสิบแปดนะครับตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะครับสุดๆสุดๆครับสุดๆจริงๆตอนนี้มันเหนื่อยมากขามันตายหมดแล้วนะครับ ไหวไหม ไม่ไหว
เก้าอีกรอบเดียว
สามสิบเก้าอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว คือเราวิ่งมาตั้งแต่บ่ายโมง
เก็บน้ำเลยดิ
จนตอนเนี้ย คือคือตอนเนี้ย ขามันไปหมดแล้วครับมันหนักที่เข่า เข่าก็หนักอะไรก็หนักแล้วตอนเนี้ย สุดๆสุดๆจริงๆนะครับสุดๆแล้ว
พอรอบสุดท้ายแล้วมันยิ้มว่ะ
แม่งยิ้มเลยจริงเลยอีกนิดเดียวเนาะ
เออ
เลยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ วันนี้ขอ ขอไหลยาวๆเลยตอนนี้สี่โมง สี่โมงครึ่งแล้วนะครับโอ้โห
ครึ่งแล้ว ลากยาวแต่บ่ายโมง
เอาชนะใจตัวเองได้ด้วยแม่งสุดยอดจริงๆสามชั่วโมงเราเดินวนอยู่อย่างเงี้ยเราวิ่งไม่ไหวแล้วแดดมันร้อนมากแล้ว
สามชั่วโมงปะ
speed ต้นมันดีแค่ช่วงแรกๆนะ แต่ว่าพอเราวิ่งไปสักพักเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห
กูจะตายแล้ว
สี่สิบรอบนะครับ สนามกว้าง โอ้โหดูดิ ห้าร้อยเมตร วนเงี้ย โอ้โหเอาทุกคน โค้งสุดท้ายแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งหน้าคือจบแล้วครับ โค้งหน้าจบแล้ว เห็นไหมตรงนั้นอะนั่นอะ สี่สิบรอบ โอ้โหสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมง โอ้โห ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวครับเราจะชนะใจตัวเองครับโอ้โหสุดๆสุดๆจริงๆ โอ้ย สี่สิบครับสี่สิบ สี่สิบรอบ ทำได้แล้วครับทุกคน ทำได้แล้วเว้ย สี่สิบ โอ้สุดยอดว่ะแท็กดิ สุดยอด ไปไง โอ้ย โอ้สี่สิบรอบ คุณผู้ชม โอ้ขา ฮะดูดูสภาพแดด โอ้โห สุดๆบอกครับว่า วิ่งประมาณเนี้ยเอาจริงๆ เอาที่ใจเราไหว สี่สิบรอบนี่มันเยอะมากนะฮะมันสุดๆมากจริง ตอนเนี้ยต้องประคองตัวเองกลับบ้านนะฮะโอ้โห กูวิ่งสี่สิบรอบ ตายตาย เป็นไงฟิล
ไม่ไหวแล้ว
ขาลอยเลยดิ
ขาหายอ่ะตอนนี้ไม่มีขาอะ
โอ้โห สุดๆ ก็ตามนั้นนะครับ จบแล้วครับ สี่สิบรอบ
ไป
โอ้โห ยังไง ไป
เออมีใครวิ่งไหวสี่โมงวะ
ผมมั่นใจไม่มีใครทำนะ สี่สิบรอบแล้ว มีแต่เราสองคน เอ้ย ขอสักทีสิวะ เออ สักที เอ้ย ชนะใจตัวเองว่ะ อืม ตรงนี้
เกือบตายไป
ไปพวกเรา
ได้แล้ว
เหลือ recap รอบสุดท้ายครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงสุดท้าย โอ้โห ขากูลอยเลยครับ จริงๆ เดี๋ยวเจอกัน เอาวิ่งเท่าที่ตัวเองไหวนะ ตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ วิ่งเอาที่ตัวเองไหวเนาะ ไม่ต้องถึง สี่สิบ รอบก็ได้ สี่สิบ รอบเนี่ย แล้วแดดมันร้อนด้วย มันเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้นะครับ แล้วผมก็ฝืนตัวเองจนสุด สุดหัวใจของผมแล้วจริงๆนะครับ สี่สิบ รอบมันโหดร้ายมากนะครับ แต่ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเขาจะเช็คบิลแน่นอนนะครับ ก็น้องผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชวนมันมาทำได้สำเร็จแล้วนะครับ อ่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วผมเหนื่อยมากจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ